สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ศาลเจ้าตั้งสี่นะคะศาลเจ้าตั้งสีตั้งอยู่ที่ เยื้องมาทางทิศตะวันออกนะคะของโรงพยาบาลสุรินทร์ เป็นศาลเจ้านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะมีอัตลักษณ์เป็น China นะคะ Identity China นะคะเป็น Cultural China นะคะเป็นวัฒนธรรมแบบจีน ที่มีการปลูกสร้างขึ้นถือว่าเป็นบ้านของ เทพเจ้าจีนนะคะ เทพเจ้าจีนเนี่ยก็จะสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาราษฎร์ เมื่อเราได้ก้าวเข้ามาณศาลเจ้าตั้งสี่นะคะเราก็จะเห็นได้ถึงโคมมงคลที่แสดงไปถึงความงดงามความอุดมสมบูรณ์ความเป็นมงคลความเป็นสิริ แล้วก็ในโคมนั้นก็จะจารึกอักษรที่เป็นมงคลด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโคมมงคลที่จัดถวายแด่ทวยเทพแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแบบจีนนะ ค่ะก็อาจจะจารึกชื่อผู้ถวายโคมนะคะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและครอบครัว ก็จัดมีความเชื่อว่าโคมนี้นะคะจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ความโชคดีแก่ผู้ที่อุทิศถวายแด่เทพเจ้านะคะให้เกิดความสว่างไสวในเทพเจ้าใน ศาลเจ้าแห่งนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในบริบทของลวดลายต่างๆก็จะเป็นแปดเซียนนะคะฮกลกซิ่วนะคะพระโพธิสัตว์นะคะแล้วก็สัตว์ที่ได้นำมาใช้ในศาลนี้นะคะก็จะเป็นอาทิเป็นมังกรนะคะเป็นหงส์ เป็นกวางนะคะเป็นกิเลนนะคะแล้วก็เป็นเสือเป็นนก กระเรียนนะคะเราจะเรียกว่านกกระเรียนนะคะ ตลอดจนถึงนะคะก็จะมีดอกไม้นะคะก็จะเป็นดอกบุพชาติที่เป็นดอกบัวโบตัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะที่อยู่คู่อาศาลเจ้าในทุกแห่งของโลกที่เป็นแบบจีนนั่นเองนะคะท่านผู้ชม เมื่อเราเดินเข้ามาข้างในนะคะเราก็จะ เห็นถึงรูปเคารพนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะเป็นรูปองค์ชายหญิงนะคะที่เป็นปึงเถากงม่านะคะเป็นอากงเป็นอาม่าเป็นคุณตาคุณยายนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นชุดประดับดังเง็กเซียนฮ่องเต้นะคะแล้วก็เป็น อองค์ ไทหูไทเฮานะคะหรือไทเฮานะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะก็จัดอยู่ในศาลาด้านในนะคะท่านผู้ชม นะคะ ก็จะถือว่าเป็นสัญลักษณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดอกไม้ที่ใช้ก็มักจะเป็นสีแดง มักจะเป็นดอกโบตั๋นนะคะ ผลไม้ที่เป็น อ่า สีแดงนะคะ ก็จะแสดงถึงความ อ่า มั่งคั่งนะคะ อันนี้จะเป็นดอกไม้สด ใช่ เป็นดอกไม้สดที่ทำถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดังนั้นก็ศาลเจ้าจีนนี้ก็จะมักจะ เอ่อ เน้นดอกไม้สีแดงนะคะ ถ้าถือว่าเป็นดอกไม้มงคลนั่นเองนะคะ อืม